สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มทำตารางกันนะคะ ตอนนี้เรามีตัวอย่างตารางอยู่2ตารางนะคะ ตารางที่1ก็คือตารางรายชื่อ ตารางที่2ก็คือตารางการเรียนนะคะ เรามาเริ่มสร้างตารางรายชื่อกันก่อนนะคะ การสร้างตารางตรงนี้นะคะก็คือ จะเป็นตารางการ ใส่ข้อมูลธรรมดาที่ไม่ มีตัวเลขที่คำนวณนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะเราทำตารางอยู่ที่ Microsoft Word นะคะ โอเคค่ะ เรามาดู วิธีการสร้างตารางกันค่ะ ตารางที่1นะคะคือตารางรายชื่อ นะคะ เราจะสร้าง ตารางเราสังเกตนะคะ สังเกตต้นฉบับว่า เราจะทำให้เหมือนต้นฉบับเนี่ย เราก็ต้องดูว่าตารางมีกี่คอลัมน์ มีกี่แถวนะคะ อันนี้มี3คอลัมน์นะคะ คือคอลัมน์ลำดับ คอลัมน์ชื่อสกุล แล้วก็คอลัมน์โทรนะคะ ส่วนแถวนะคะก็จะมีอยู่4แถว คือ แถวที่1ก็คือแถว นะคะ แถวแนวยาวแบบนี้นะคะ แถวที่2นะคะ แถวที่3 แถวที่4นะคะ มี3คอลัมน์4แถว โอเค นะคะ เราเริ่มพิมพ์นะคะ ตารางรายชื่อ กด Enter ลงไปค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ Insert นะคะ คลิกที่ Table เลือก 3 คอลัมน์ แล้วก็ลากลง 4 แถวปล่อยมือค่ะ นะคะ อันนี้เราจะได้ตารางแล้วนะคะ เราระบายแล้วก็เลือกตรงกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางให้ตารางอยู่ที่ตรงกลาง โอเคค่ะ วิธีการ เลื่อนนะคะ เลื่อนช่องตารางก็เอาเมาส์ชี้ที่เส้นแล้วก็ลากเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็ไปที่ลำดับ แบบนี้นะคะ แล้วก็ชื่อสกุลค่ะ พิมพ์ชื่อ สกุล แล้วก็พิมพ์ คำว่าโท แบบนี้นะคะ เราจะต้องสร้างตารางให้เป็นก่อนนะคะ สร้างตารางให้เป็นนะคะ โอเค ตารางที่ 1 เราสร้างได้แล้วนะคะ เรามาสร้างตารางที่ 2 กันนะคะ สร้างตารางที่ 2 กัน โอเค พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ตารางที่ 2 แบบนี้กด Enter ค่ะ แล้วเรามาที่ Insert นะคะ คลิกคำว่า Table หรือว่าตารางนะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็คลิก ช่องของตารางนะคะ 3 คอลัมน์ลากลง 4 แถว โอเค ปล่อยมือค่ะ คลิกแล้วก็ จัดนะคะ จัดความสวยงามของตารางนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราพิมพ์เข้าไปค่ะลำดับ เราจัดช่องนะคะ จัดช่องของตารางก็คือเอาเมาส์มาชี้ตรงที่เส้นแล้วคลิกค้างไว้แล้วก็ลากนะคะ พอได้แนวแล้วเราก็ปล่อยแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พิมพ์ชื่อ นะคะ สกุล แล้วก็พิมพ์คำว่าโทนะคะ อันนี้ก็คือเราฝึกสร้างตารางกันนะคะ แบบนี้เราจะต้องฝึก ทำอย่างน้อย 5 ตารางแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะ มีความชำนาญนะคะ แล้วก็จำได้ง่าย เราจะสร้างตารางถัดไปนะคะ ก็คือตารางที่ 3 สร้างเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เราคุ้นแล้วก็จำได้แม่นยำนะคะ เอาเมาส์มาวางไว้ข้างล่างของตารางลักษณะนี้นะคะ ก็คือคลิกเมาส์ลงมาเลย แล้วกด Enter นะคะ เพื่อเว้นช่องไฟนะคะ ระหว่างตาราง ที่ 2 แล้วก็ตารางที่ 3 แล้วเราก็พิมพ์ไปนะคะ ตาราง ที่ 3 กด Enter ลงไปค่ะ แล้วเรามาที่ Insert นะคะ คลิกที่ Table นะคะ แล้วก็เลือกช่องของตารางนะคะ 3 ช่องลากลง 4 บรรทัด 4 แถว ปล่อยมือค่ะ โอเค เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะจัดตารางนะคะ คลิกเข้าไปมันก็จะเป็น แถบสีดำทึบๆแบบนี้นะคะ เรากลับมาที่ Home เพื่อที่จะดูคำสั่งนะคะ ดูคำสั่งดูเมนูบาร์ในการใช้คำสั่งของ การทำงานของเรานะคะ คลิกเข้าไปที่กึ่งกลางนะคะ ตารางของเราก็จะอยู่ที่กึ่งกลางแล้วคลิกเมาส์ออก นะคะ คลิกเมาส์หนึ่งครั้งสีดำทึบจะหายไป แบบนี้นะคะ เราก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ ลำดับ ชื่อสกุล ชื่อสกุล และก็โทร โอเค เรามาจัดช่องของตารางกันนะคะ เอาเมาส์มาชี้ที่เส้นแบบนี้แล้วก็คลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากไปนะคะ พอได้ตามแนวแล้วเราก็ปล่อยแบบนี้นะคะ เห็นไหมเราจะมีตารางในการใช้งานอยู่ที่ 3 ตารางนะคะ แล้วเราก็มาลงรายละเอียดนะคะ 1 นางสาวกฤติ กา แสง ราช เราใส่ข้อมูลประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ